ท่านกำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราว ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของราชวงศ์จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมพระนางเรือล่ม โดยโศกนาฏกรรมนี้เริ่มจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จประพาสพระราชวังบางปะอินในช่วงฤดูร้อนเป็นประจำทุกปีโดยมีพระมเหสีพระราชโอรสธิดาและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จไปด้วยกันแต่ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดราชการแผ่นดินจึงไม่ได้เสด็จด้วยแต่ทรงมีพระราชโองการให้ขบวนพระมเหสีและพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จล่วงหน้าไปก่อนโดยมีขบวนเรือพระประเทียบของฝ่ายในดังนี้ เรือยอชต์กลไฟจูงเรือพระประเทียบของพระองค์เจ้าละม่อมเสด็จพร้อมพระอัครชายาเธอและพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าจันทราสรัตวานเรือกลไฟปานมารุตจูงเรือพระประเทียบขององค์พระเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เสด็จพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากัณฑพรเพชรรัตน์อัควรราชกุมารีเรือกลไฟโสวานจูงเรือพระประเทียบพระองค์เจ้าสาวภาผ่องศรีเสด็จพร้อมกับสมเด็จเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพาหุรัตมณีใหม่นริศราชกุมารีเรือกลไฟราชสีห์จูงเรือพระประเทียบพระองค์เจ้าสุขุมานมารสีเสด็จพร้อมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุทธาทิพรัตน์สุขุมคติยกัญญาวดีเรือพระประเทียบขององค์พระเจ้าสุนันทาปิดหน้าต่างทุกๆด้านได้ยินแต่เสียงลม เจ้าฟ้าหญิงบรรทมหลับส่วนพระองค์เจ้าสุนันทาทรงพระสำราญอยู่อย่างเงียบๆทรงเคลิ้มๆคล้ายจะบรรทมในขณะนั้นเรือกลไฟราชสีห์ก็เบนหัวเรือแล่นเข้าไปเลียบฝั่งตะวันออกเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ที่ประทับในเรือทรงทอดพระเนตรทิวทัศน์ริมฝั่งส่วนเรือยอชต์ก็แล่นเทียบขึ้นมาขนานกับเรือราชสีห์อยู่อีกฝั่งหนึ่งทำนองแข่งความเร็วกันอยู่เมื่อเรือปานมารุตเห็นเรือทั้งสองเบนหัวเข้าใกล้ฝั่งจึงเร่งฝีจักรเข้าไปเพื่อจะอยู่ตรงกลางของเรือทั้งสองและจะเป็นไปด้วยความคึกคะนองหรือความประมาทเรือปานมารุตจึงพยายามเร่งฝีจักรด้วยความเร็วที่สูงจึงไม่ได้ระวังเรือโสวานที่แล่นตามหลังขนาบข้างเรือราชสีห์มาอย่างติดๆทันใดนั้นเองผู้ถือท้ายเรือโสวานก็รู้สึกว่าได้แล่นผิดร่องน้ำเสียงพรืดพราดหลายครั้งแสดงว่าใบจากเรือได้พัดเอาทรายเข้าแล้วทำท่าว่าจะติดทราย ด้วยสัญชาตญาณของนายท้ายเรือจึงเบนหัวเรือหลบเกยตื้นมาทางเรือปานมารุตโดยที่ไม่ทันระวังเมื่อเรือโสวานเบนหักหลบการเกยตื้นเช่นนั้นเรือปานมารุตที่กำลังเร่งเครื่องมาอยู่พอดีและเนื่องด้วยในเรือพระประเทียบนั้นมีพระราชธิดาที่ยังทรงอ่อนพระชันษาอยู่เกรงว่าควันไฟและลูกไฟในเรือยอชต์จะมารบกวนพระอนามัย นายท้ายเรือจึงเบนหัวเรือหนีมาทางเรือโสวานโดยไม่ได้ชะลอความเร็ว ทันใดนั้นเองเรือโสวานจึงปะทะเข้ากับเรือปานมารุตเสียงหวีดร้องของเหล่านางในข้าหลวงดังขึ้นทั้งลำเรือพอเรือโสวานหักหัวเรือให้ตั้งลำอีกครั้งหนึ่งก็พอดีกับเรือประเทียบพระองค์เจ้าสุนันทาที่กำลังถูกลากจูงยังไม่สามารถตั้งลำได้คลื่นน้ำลูกใหญ่อันเกิดจากท้ายเรือโสวานจึงสะท้อนพัดเข้าหาเรือพระประเทียบขององค์เจ้าสุนันทาพลิกคว่ำล่มกลางแม่น้ำและเนื่องด้วยกฎมนเทียนบานว่าด้วยห้ามแตะต้องพระวรกายใครว่ายน้ำลงไปช่วยมีโทษประหารชีวิตก่อนที่เรือพระประเทียบจะพลิกคว่ำลงพระองค์เจ้าสุนันทาทรงตกพระทัยเป็นอย่างมากเรือพระที่นั่งโคลงเคลงไปมาใหญ่เพราะลูกคลื่นได้ซัดเข้ามาสัญชาตญาณแห่งความเป็นแม่พระองค์เจ้าสุนันทาทรงอุ้มพระราชธิดาเข้ามาไว้ในอ้อมกอดและตื่นเต้นกับจังหวะของเรือ และแล้วน้ำก็พลั่งพลูเข้ามาทางหัวเรือพระพี่เลี้ยงแก้วร้องไห้ด้วยความตกใจและตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก ไม่นานเรือพระที่นั่งประเทียบก็คว่ำลงไปทันทีเรือปานมารุตที่ทำหน้าที่จูงจึงหยุดเครื่องทันทีเสียงตะเบงเซ็งแซ่ฟังไม่ได้สับดังขึ้นที่ชายฝั่งเพราะประจักษ์เหตุการณ์เฉพาะหน้าว่าอันตรายได้เกิดขึ้นกับเรือขบวนที่เพิ่งจะผ่านไปหยกๆจะเป็นเรือของใครไม่ว่าเจ้าฟ้าหรือไพร่เจ้าแผ่นดินก็ตามความหมายคือการช่วยเหลือในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้าหลวงที่ตามเสด็จมาในเรือพระประเทียบซึ่งติดอยู่ในเก๋งเรือก็พยายามมุดหาทางออกจากเก๋งและว่ายน้ำไปเกาะที่เรือลำอื่นเพราะปรากฏว่าในตอนนั้นกระแสน้ำไม่ได้ไหลเชี่ยวประกอบกับเป็นพื้นที่ตื้นสำหรับพระองค์เจ้าสุนันทานั้นทรงว่ายน้ำเป็น แต่ปรากฏว่าขณะที่เรือล่มนั้นเจ้าฟ้าหญิงได้หลุดออกจากพระหัตถ์หายไปในทันทีจึงทำให้พระองค์ไม่เสด็จออกจากเก๋งเรือทรงเป็นห่วงพระราชธิดาจึงได้ว่ายค้นหาในเก๋งเรือจนหมดกำลังและสิ้นพระชน ในขณะที่เรือพระประเทียบล่มทันใดนั้นเองพระยามหามนตรีชูดาบขึ้นออกคำสั่งโดยฉับพลันทันทีไม่ให้คนหนึ่งคนใดลงไปช่วยเนื่องด้วยขัดกับกฎมนเทียนบานแม้แต่ชาวบ้านสามัญที่ไม่รู้เรื่องว่ากฎมนเทียนบานคืออะไรพระยามหามนตรีออกคำสั่งเด็ดขาดไม่ให้เข้าใกล้และแตะต้องพระวรกายถึงกับชักดาบยืนตะโกนออกคำสั่งอยู่ที่หัวเรือกลไฟพวกชาวบ้านงงงวยนักจึงทำได้เพียงช่วยเหลือพวกนางข้าหลวงนำส่งขึ้นเรือใหญ่กฎมนเทียนบานซึ่งไม่ใช่จะประหารเฉพาะชีวิตผู้ช่วยเหลือเท่านั้นแต่เป็นการประหารล้างโคตรจึงอาจจะกล่าวได้ทีเดียวว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สิ้นพระชนไปเพราะกฎมนเทียนบานกฎหมายอันมีมาแต่โบราณกาลกฎมนเทียนบานตอนนั้นมีความหมายว่าถ้าเรือพระประเทียบล่มเจ้าพนักงานในเรือต้องว่ายออกจากเรือบริเวณรอบๆเรือถ้ายังอยู่ในบริเวณที่เรือล่มนั้นมีโทษประหารชีวิตถ้าเรือพระประเทียบล่มเจ้านายตกน้ำกำลังว่ายตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดอยู่ให้เจ้าพนักงานในเรือที่ว่ายขึ้นฝั่งแล้วเอาไม้ยาวๆหรือโยนลูกมะพร้าวให้เจ้านายเกาะ ถ้าไม่มีห้ามเจ้าพนักงานว่ายลงไปช่วยเหลือเจ้านาย ใครว่ายลงไปช่วย มีโทษประหารชีวิต เจ้าพนักงานคนไหนที่โยนลูกมะพร้าวให้เจ้านายเกาะแล้วรอดชีวิตมาได้ จะได้รับรางวัลขั้นต่ำเป็นเงิน10ตำลึง ถึงขั้นสูงสุดขันทองคำ1ใบ แต่ถ้าโยนลูกมะพร้าวช่วยเจ้านายนั้นไม่ใช่เจ้าพนักงาน คนที่โยนนั้นมีโทษประหารยกโคตร และด้วยกฎมนเทียนบานนั่นเองทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ทรงเป็นพระอัครมเหสีองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ต้องเสด็จที่วงคต อย่างที่กล่าวไปแล้วในข้างต้น ในวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2423 ขณะที่เรือพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์กำลังเล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด นนทบุรี เพื่อเสด็จประพาสพระราชวังบางปะอิน พระนครศรีอยุธยา และเรือพระที่นั่งเกิดอุบัติเหตุล่มกลางแม่น้ำ เมื่อเกิดเหตุการณ์ ปรากฏไม่มีใครสามารถช่วยเหลือพระองค์ได้ เนื่องจากกฎมนเทียนบานที่ว่า ใครแตะต้องพระวรกายของพระอัครมเหสี จะถูกตัดหัวทั้งโคตร เหตุการณ์ดังกล่าว จึงทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เสด็จที่วงคต พร้อมด้วยพระราชธิดาคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากนพรเพชรรัตน์และพระราชบุตรที่ไม่ทราบว่าเป็นพระราชโอรสหรือพระราชธิดาอีกองค์หนึ่งที่อยู่ในพระครรภ์ และก่อนการเสด็จพระราชวังบางปะอิน ในปีพุทธศักราช 2423 สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงพระสุบินบอกเหตุในคืนก่อนวันสิ้นพระชนม์ว่า พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอได้เสด็จไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ขณะทรงพระราชดำเนินข้ามสะพาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอบังเอิญพลาดพลัดตกลงไปในน้ำ พระองค์ได้ทรงคว้าพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอไว้ได้ครั้งหนึ่ง แต่แล้วก็ลื่นหลุดพระหัตถ์ไปอีก ทรงตามไขว่คว้าจนพระองค์ตกลงไปในน้ำด้วย ทรงหวั่นในพระทัยอยู่เหมือนกันว่า การสุบินนี้จะเป็นลางร้าย แต่สุดท้ายก็ได้เสด็จไปตามพระราชประสงค์ เรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์และรัชกาลที่ 5 สร้างความประทับใจแก่ราษฎร โดยเฉพาะเรื่องราวความรักและการพลัดพราก ปัจจุบันศาลสมเด็จพระนางเจ้าหลังใหม่ของวัดกู้ ได้กลายเป็นศูนย์กลางของพระองค์ ผู้คนที่มาสักการะศาลแห่งนี้มักมาด้วยความศรัทธาในสิ่งเหนือธรรมชาติ ที่สามารถดลบันดาลให้สมความปรารถนาตามแต่ต้องการ ขณะเดียวกันได้มีเรื่องน่าพิศวงอาถรรพ์ของดวงพระวิญญาณตามมาด้วย เช่นผู้ที่มาศาลส่วนใหญ่มักเล่าว่า ตนเองฝันเห็นสตรีผู้สูงศักดิ์หรือเด็กทารก และเมื่อมาศาลแล้วจะมีอาการเศร้าโศกเสียใจ เรื่องนี้ได้สร้างความประทับใจและความศรัทธามากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการถวายของบูชาต่างๆณอนุสาวรีย์ที่สวนสุนันทา โดยมักจะมีผู้คนนำดอกกุหลาบสีชมพูไปถวาย เพราะเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จในความรัก การบูชาลักษณะดังกล่าวแสดงถึงความใกล้ชิดที่ราษฎรมีต่อสมเด็จพระนางเจ้ามากขึ้น เรื่องราวของสมเด็จพระนางเรือร่มผู้ล่วงลับไม่ได้ล่วงเลยไปตามกาลเวลา แต่ยังคงถูกบอกเล่าและปฏิบัติสักการะด้วยความเคารพบูชา ตามแบบของแต่ละบุคคลจนถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ